เอ ตื่นเช้าขึ้นมานี่แหม ไทเรือนนี่คือบ่มีไผอยู่เรือนจักคน อีพ่อก็บ่อยู่ อีแม่ก็บ่อยู่ บักมอดก็บ่เห็น มันพากันไปไสวะ เอ๊หรือว่าลงไปไร่ไปนาบ่หึ ฮ้วย นำไปเบิ่งก่อนนะหึ เอ้า ลงมาฮอดไร่ฮอดนาล่ะก็บ่เห็นไผบาดทีนี้ โอ้ อีพ่อไปไสน้อนี่น้อ ฮ้วย แม่นผู้ใดวะนอนอยู่เปลนั่นวะ โอ้ย บักมอด มันบัดมานอนอยู่นี่เนาะ บักขี้คร้านใหญ่นี่ เอ้า มอด มอด
อืม อืม แม่นหยังเดี๋ยวนี้ไอ้เหล็ก คนกำลังนอน
โอ้ย บักขี้คร้านใหญ่เอ้ย ลงมาไร่มานากูก็ว่ามันสิมาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานบ่แม่นตั่วนี่มันมานอนวันตั่วนี่
ว้าย คนเมื่อยเนาะ อยากนอนเว้ย เจ้ามีหยังอ้าย
คือจั่งซี้ กูลงมาหาอีพ่ออีแม่นี่ กูมีเรื่องสิปรึกษาเลา มึงเห็นเลาอยู่บ่
บ่บ่ ข้อยบ่เห็นเลา เจ้ามีเรื่องหยังสิปรึกษา ปรึกษาข้อยก็ได้ตั่ว
งวดก่อนนี่กูลง อั่น สธ. นั่นสอบตกแม่นบ่ กูเลยคิดว่างวดนี้น่ะ กูสิลง อบต. นำเขาซะเดะเดี๋ยวนี้
หะ เจ้าสิลง อบต.
เออ
จั่งแม่นเจ้าบ่หลาบบ่จื่อเนาะ ตั้งแต่เจ้าลง สธ. พี่น้องยังบ่ทันคุยกันฮอดเท่าปานนี้
ฮึ มันปานนั้นอยู่บ่หึ
เจ้าคิดเบิ่งโลดรอบนี้ คันเจ้าลง อบต. พี่น้องสิบ่ตัดขาดกันพู้นติ
ฮึ มึงก็ว่าไป
เจ้าเห็นอยู่บ่ซุมื้อนี้ พี่น้องกันแท้แท้ ขี่รถกายหน้ากันยังบ่คุยฮอดกัน ญ้อนหยังล่ะเจ้าว่า
เอ้า แล้วมันเป็นญ้อนอิหยังวะ
ก็บ่แม่นญ้อนหัวปอดเจ้านั่นบ่
เอ้อ มึงก็ว่าไป
ข้อยเว้าผิดหม้องใด เจ้าบ่สังเกตบ่
บักห่านี่แหม อยู่ซื่อก็มาล้อด่ากูบัดนี้
เออ และที่สำคัญเด้อ คันเจ้าลง อบต. งวดนี้ ข้อยกับเจ้าสิได้ตัดขาดพี่ขาดน้องกันแท้แท้ล่ะ
เอ้า มึงคือว่าจั่งซั้น
ข้อยก็คิดว่าสิลง อบต. คือกันเนาะ
เฮ้อ มึงก็สิลง อบต.
เออ
โอ้ย ห่ามึงเอ้ย ฮ่วย เว้าอยู่นี่ เอาไปเอามาการเมืองท้องถิ่นนี่ มันสิเฮ็ดให้พี่ให้น้องผิดกันอีหลีเด้เนาะ
เออ เจ้าก็คิดเบิ่งล่ะอ้ายเอ้ย อยู่ไสก็เป็นคือกันเบิดนั่นล่ะ
เอาจั่งซี้ซะไปกูว่า มึงกับกูมาลงแข่งกันโลดไป อ้ายกับน้องนี่
เฮ้อ เอาจั่งซั้นเลยบ่อ้าย
เอาก็เอาตั่ว เป็นหยังเป็นกัน
เออ เอาจั่งซี้ก็ได้ แต่ว่าก่อนที่เจ้าสิลง อบต. เงิน 200 ที่ยืมไปหั้น เอามาคืนข้อยซะก่อน
ฮึ เงิน 200 ที่อ้ายยืมไปหั้น เอาคืนมาให้ซะก่อนว่าติ โอ้ย โอ้ย เซา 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 ไผสิลงก็ลงโลด คันลงแล้วเนี่ยผิดกับพี่กับน้อง กูก็บ่ลงละ กูก็บ่เอาละ เอ้า ไผสิลงก็ลงโลด กูหนีเมือดอก กูบ่อยากอยู่คุยกับบัก อบต. ใหญ่